ันกันนะพี่น้องคกือบจะแม่นเฮือนเจ้าเนาะปลาอย่างน้อยนึงไม่ตู้ น,นี้กัทางงานกู้ภัยดับเพลิงเนกำลังมาดับเพงกำลังมาดับหบ่เบดเลยสี่น้องเพื่อน แม่เทือนหลังนี้เป็นของขำแม่นั้นดับเพลิงมาบทันนี่เซ็ตเลย สิเซ็ดนี่พี่น้องมือนี้บัดลมพี่น้องเน่ยลมแหง้งริ่งมือนี้น่ะลมแห้งแหงมือน,นีถูกลามเชนของเฟืองขจ้าอยู่คุณอูจเสแดงกันรถน้ำอยู่พี่น้องแตแม่น้ำเพิ่งมาท่าน,นชีเซ็ดเฮือนอะไรมันกำลัางงานไม้ตู้ขจ้านี่ไม้ตู้ขจ้าดอดนนางลิ้น ตอนนี้การับเพิงเขากำลังย้ายไปใกล้ๆนะพี่น้องแต่ว่าไฟย,ยังม่ทันดับคัดพี่น้องเลยไฟยังม่ทันดับคัดอยู่ย ตอนนี้ันถือว่าไพ่กระยบนลงในแล้วพี่น้อง เอาน้ำมันเอาน้ำพุดใช้น้ำไกลนะนั่งนัลุกอยู่ในี่ไฟลุกยเยเตลุกไ่แล้วบอกมันลั่นมึงจอมานเือดไฟในตาไผ่เรคนนี้ใชาจูเฮือนนี่บอกคนยังจูเฮือนนี่บอก ไปนาใช้จะของเราสิจะของเงืนยังไม่ได้มาบดีเนี่ยปบไปเลยปบเลยคือปบโอ้คนนั้นชุนั่นเเนาะเราอยู่ผดีบ่นี่ Oh. cửa <laughs> xe <laughs> men ลงไปไผ nó สิบ่ไผ cửa แท้ cửa พักสิว่ามานั่งโอ้ย và ออก nói แหล่สร้าง การเปิดกําลังงานมีช่างทรอนิกสยชั้นสูงัุน